สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED นี้เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวเฮียวีโกขุนค้อนปิดจ็อบ Niclas Füllkrug สื่อจะดังฟาบริซิโอโรมาโนวลีเด็ดเฮียวีโกเวสต์แฮมยูไนเต็ดปิดดิวสอย Niclas Füllkrug ได้สำเร็จแถมได้แข้งระดับทีมอาร์เจนตินาแบบฟรีๆอีกรายด้วยเวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรลูกหนังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปิดดิวคว้าตัว Niclas Füllkrug กองหน้าทีมชาติเยอรมนีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาโรมาโนคอนเฟิร์มดีลดังกล่าวผ่านทวิตเตอร์พร้อมวลีเด็ดเฮียวีโกว่าทั้งสองสโมสรตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วโดยค่าตัวการย้ายทีมของฟูกูอยู่ในที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ล้านบาทบวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สองร้อย ล้านบาทขณะที่หัวหอกเลือดเบียร์วัย สามสิบเอ็ด ปีจะจดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นลอนดอนสเตเดียมถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยมีออปชั่นสามารถขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปีนอกจากนี้โรมาโนเสริมว่าเวสต์แฮมยังสามารถตกลงคว้าตัวกีโดโรดริเกสกองกลางทีมอาร์เจนตินาที่เพิ่งหมดสัญญากับเรอัลเบติสมาร่วมทัพแบบฟรีๆด้วยโดยนักเตะทั้งสองเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายเร็วๆนี้เอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ